อยู่โกดังตัวหนึ่ง พี่อ้อมไม่ได้แล้วอ่ะใคร
มาชิดละ ชิดละก็
ผมช่วยไม่ได้นะต้องเล่นกันเองอ่ะ ชิดกี่ตัวพี่ ชิดกี่ตัวเออ เจอละเจอละ
สองตัว
สองสอง
อุ๊ยเกือบตาย สามด้วยนี่
สามละเออ
อีกแล้ว
ว่าไง
เกมไปอีกแล้วเหรอ อ้าว เขาเจ็บหรืออะไรวะทำไมเขายึกยัก
เขาเจ็บเขาเจ็บ
อ้าวเอาละ
ยูฮู
อุ้ย เหมาเลยเหรอ
คนเดียวเหมาเลยอ่ะพี่
ต้องอย่างนี้สิวะไอโก้
อืม ธรรมดาป่ะพี่
สมแล้วที่สอนมาไอโก้
ถูกต้องพี่แล้วแต่ทำไมพี่ ทำไมพี่แพ้วะ เกิดอะไรขึ้นพี่มันพลาดตรงไหนวะ
ไม่มีอะไรเลย โดนปาด
อ๋อโดนปาดใช่ไหมพี่
เออ
เอา เอาขวามา สบาร์มาร์คให้หน่อยตรงไหนมีคนบ้าง เฮียฝุ่นทุก
ทุกนัด
ทุกนัด ทุกนัดนี่คือฝุ่นทุกนัดพี่
เข้าทุกนัด
เนี่ยมันพลาดตรงไหนวะพี่
เอาใหม่ reset reset
reset reset
มั่นใจมั่นใจ
อ่ามั่นใจอยู่พี่
ขู่รถกี่คัน
เหี้ยเยอะไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าวงก่อนอุ้ยวงแล้ว
โอ้ยวงเราอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครเสกวงเนี่ยโคตรน่ารักเลย
ต้องอย่างนี้ถือวะ
ใครให้วงเนี่ยน่ารักเกิน ตอนแข่งอยากได้อย่างนี้จัง
บาสบอกตอนแข่งขอวงอย่างนี้ได้ไหมวะ <laughs> วันนี้วงไม่เอามิดเลย
อืม อุ้ย ด่านฟ้านวลเนียนนวลเนียโอ้ ฟ้าอยู่ในวง โอ้โห timing แม่งเกินพี่ตะกี้
เอาละ
โอ้โห พี่ จะก๊อตไปไหนเนี่ยวงอะ
อุ้ยบาก้าบาก้าข้างหน้ามึง
ปากก้าเหรอ
วงพี่จะก๊อตไปไหนเนี่ย
เออมันยิงผู้หญิงมึงต้องเอามันซะหน่อยก็
เอาแน่นอนพี่มันยิงผู้หญิง
เออ เอาไว้ไม่ได้ไอ้คนแบบเนี้ย
อืม ยังไม่เชื่องพวกหญิงผู้หญิง
เฮ้ย เอ็ม เอส ซี ปาร์ตี้พัท เฮ้ยของจริง เขายังอยู่อ่ะ เอาละ
เอาละ
G9 กับบาก้า
ตายซะ
ย้อยย้อย
ว่าหือบากาตายเลยนี่
โอ้โห
ยังแค่ล้ม
อ๋อน็อก
ยังยัง
ไอ้อีกลูกหนึ่ง
เอ้ย
ไม่ลงวะ
ไม่พอว่ะ
เอาเอาอีกลูกหนึ่ง
นะไม่หมด
สุ่มก่อน
โอ้โหวงดูดจัดจัด
เออ
ไอโก้เป็นไงวง
เดี๋ยวชื่อ
วงมันเสิร์ฟเหมือนอยากให้ผมเป็นแชมป์อะ
ไอ้บัสดูไว้นะวงต้องอย่างนี้พรุ่งนี้
อ๋อโอ้โห ขอให้เข้าแบบนี้บ้างเถอะพี่
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีดออกดีดออกดีดออก
<laughs>
โอเค มันเอามึงแน่แฮเดส
เออ
อุ้ยฮาเดส
เออ โอ้โห อยู่บ้านเดียวกัน โอ้โห
ฮัลโหลแบงค์แบงค์แบงค์ฮัลโหลได้ยินเปล่า
อยากได้เหรอไอ้บาส
ฮัลโหล แบงค์ได้ยินเปล่า แบงค์แบงค์ได้ยินเปล่าเพื่อนกันไม่ทำร้ายกันนะ ฮัลโหลแบงค์ได้ยินเปล่า
เอาละ
เอาละ
ไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้น
เงียบ
มันเอามึงแน่มันชุบเสร็จแล้วด้วย
ไอพี่ทอมฝันไงทอมฝันเนี่ย
ทอมสันนะถือทอมสันอยู่นะบอกก่อน
เฮ้ยครับ
ถือทอมสันนะบอกก่อนปืนนี้คือลูดสามนะบอกก่อน
เหี้ยกระสุนไม่น่าพอ
มาแล้ว
ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ไป <laughs> พูดแค่นั้น อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
เออ สามหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยมันสำรวจไอ้พวกนี้มันสำรวจ ไปขึ้นไปขึ้นไป
เออ เออ
ไอโก้มึงเกินไป
ของจริงผมอะ
ดิโล วันแมนแชทไม่ต้องมีพวกผมก็ได้เนี่ย
ของจริง
มึงเอากูมาทำไมเนี่ยเอากูมานั่งคุยเหรอ
นั่นเด็
เอาไปแทงไง
อ่ะรู้อยู่
เอาพวกพี่ไปแทงไง
ต้องอย่างนี้ต้องทำงานเป็นทีม
เออถูกพี่ถูก โอ้โห